สวัสดีครับวันนี้ผมปามาแอววัดแสงแก้วโพธิญาณครับผม อยู่ในอำเภอแม่สวยจังหวัดเจียงรายครับ หลายท่านอาจจะเคยมาแล้วครับผม ผมก็เคยมามันแล้วครับผม มามาได้ก็ติดใจความสวยความงามของพุทธศิลป์ครับ เดี๋ยวผมจะปาขึ้นไปแอวข้างบนครับ ไปไปกันเลยครับผม เราจะเอารถจอดหลุมนะครับที่ลานจอดรถแล้วเราก็เดินขึ้นมาเลยครับ สิ่งแรกที่เราจะป้าครับ เจอยักษ์แบกระฆังครับ ใส่เกือบผ้าใบพร้อม ไปไปตีระฆังกันก่อนครับ ระฆังก็ยังใหญ่เลยครับผม ท่านใดที่ยังบ่เคยมา ผมอยากจะชวนมาแอวสักเตือสักครั้งครับผม โอ้โห วัดยังงามครับ